โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จัดงานนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ Thailand International Science Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบออนไลน์เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้ปรับปรุงรูปแบบพิธีเปิดงาน จากเดิมทรงรับเชิญเสด็จพระราชดำเนิน มายังโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นการทรงเป็นประธานเปิดงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ วังสระปทุม ซึ่งมีโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นสถานที่หลักในการรับสัญญาณออนไลน์จากที่ต่างๆ ถ่ายทอดให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้รับชมประกอบด้วย ผู้บริหาร ครู และนักเรียนกว่า สามร้อย คนจาก ห้าสิบ โรงเรียนทั่วโลก โดยถ่ายทอดสดและสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้เข้าร่วมงานได้กราบบังคมทูลนำเสนอโครงการทั้งในรูปแบบบรรยาย และโปสเตอร์ในแบบเรียลไทม์ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรโครงการงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่วนพระราชหฤทัยในการเรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ และทรงเห็นความสำคัญและศักยภาพของเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถช่วยสร้างโอกาสการเรียนรู้และการอาชีพให้แก่ผู้ด้อยโอกาส และทรงนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เป็นประโยชน์ ในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้กลับมาแพร่ระบาดและมีแนวโน้มขยายวงกว้างมากขึ้น โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ วังสระปทุม มีกรรมการสภากาชาดไทยเข้าร่วมการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น เก้า อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทย อีกทั้งยังทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ในพื้นที่ต่างจังหวัด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้จากวังสระปทุม เช่น การทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการศึกษาวิจัย และพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง ของมูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานด้วยแอปพลิเคชัน ที่ได้ถ่ายทอดผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์จากวังสระปทุม สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพระรามแปด และโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้ทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากการดำเนินงานโครงการอาทิ คุณภาพน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีที่ดีขึ้น โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้ดำเนินการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการกำจัดขยะและการบำบัดน้ำเสีย ใช้หลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติ นอกจากนี้ได้ทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพลทหารราบที่ เก้า ตำบลลาดย่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกองพลทหารราบที่ เก้า ที่ผ่านการฝึกบันทึกภาพในภาคสนาม หรือ Combat Camera นำเทคนิคประดับแปลงนำเสนอผ่านระบบออนไลน์หลายรูปแบบพร้อมกันในหลายมิติ มีทั้งภาพจากพื้นราบและภาพจากมุมสูง เพื่อให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการในพื้นที่ได้หลากหลาย อีกทั้งทรงติดตามผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี กรมพลาธิการทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดี โดยมีพระราชดำรัสยินดีที่ได้มาพบปะกันในรูปแบบใหม่ทางออนไลน์ การปฏิบัติพระราชกรณียกิจในรูปแบบออนไลน์ทำให้ทรงทราบถึงความก้าวหน้าของโครงการพระราชดำริต่างๆ และได้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสนองพระราชดำริ เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานทุกหน่วยงาน ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สนองพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ดำเนินโครงการกล่องอาหารปันสุข โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ประกอบอาหารในโครงการกล่องอาหารปันสุข ซึ่งในวันนี้ได้นำกล่องอาหารปันสุข คัสตาร์ดเค้ก ส้มและน้ำดื่ม ไปมอบให้แก่ประชาชนชุมชนริมคลองนางหงส์จำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ศูนย์ความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร จากโรงพยาบาลกรุงเทพ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวัน ห้าสิบ ชุด รวม ห้าร้อยยี่สิบ ชุด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยนายแพทย์ภูมินทร์ศิลาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นำหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประกอบด้วย ทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และทีมจิตอาสาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ลงพื้นที่ภาคสนามในเขตชุมชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนำร่องฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและประชาชนจังหวัดปทุมธานี สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงและขยายเป็นวงกว้างทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดปทุมธานีเป็นหนึ่งในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจึงโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดปทุมธานีอาทิ ผู้สูงอายุโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอบจ.ปทุมธานีได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับการฉีดวัคซีนณอาคารหอประชุมอบจ.ปทุมธานีและจัดตั้งเต็นท์บริเวณด้านข้างสำหรับบริการประชาชนที่รับการฉีดวัคซีนแล้วให้พักสังเกตอาการ สามสิบ นาที กลุ่มผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ทางอบจ.ปทุมธานีเน้นจัดสรรให้กับบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้ารับบริการฉีดวัคซีนแบ่งเป็นสองช่วงคือช่วงเช้าและช่วงบ่ายช่วงละประมาณ หนึ่งพัน คน